ไอ้ตั้งใจ
ดาชำดา
เรามาเริ่มที่ข้อ1นะคะ เตรียมตัวจดนะ แล้วก็ถ้าใครทำก่อน หนูก็เฉลยไปเลยนะคะโหดูร่องรอยของการเรียน แล้วก็ดูคำตอบนะคะเราไปดูข้อที่1ถึง3เขาใช้บทสนทนาเดียวกัน แต่เขาใช้ช้อยใช้คำถาม3ข้อนะคะ เรามาดูบทสนทนา เมย์กับเบนคุยกันเมย์บอกว่า Can you have a pencil? แล้วก็ให้ตอบข้อ1 คำใดหายไป
คุณมีดินสอไหมเหรอครับ
อะไรนะครับ
มีดินสอไหมใช่ไหมครับ
ใช่ Can you have a pencil? ความว่าขอยืมดินสอหน่อยได้ไหมขอยืมดินสอหน่อยได้ไหมฉะนั้นเวลาเราจะขอยืมเขาเราต้องพูดด้วยคำสุภาพว่า
เป็น
ข้อที่1
อย่างเงี้ยเหรอ
A okay B sure C please แล้วก็ D clause ข้อนี้เฉลยข้อ
ผมว่า please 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 ผมว่า please please
นี้เฉลยข้อ
C C ว่า C
C ถูกต้องจ้า please นะคะ ใช้ลงท้ายประโยคขอร้อง Can you have a pencil please นะคะ ต่อไปข้อ2เมื่อเขาขอยืมดินสอแล้ว เบนก็เลยบอกว่า yes ได้สิ here you are
ไง
พร้อมกับยื่นดินสอให้ใช่ไหมนี่ไง
นี่ไง
ยื่นดินสอให้เมย์ซึ่งยืมดินสอเขา เขาให้ยืมแล้ว ก็ต้องตอบว่า
Thank you ใช่ไหมครับขอบคุณ
อ่ะ Thank you ใช่ ไหม
Thank you
Thank you ขอบคุณ
Thank you.
ข้อ2ตอบ B boy ถูกต้องจ้าไปนะ
Yeah.
พอเมย์ยืมดินสอเสร็จ เมย์กล่าวคำขอบคุณ thank you นะเบน
ไหนว่า
ต้องตอบรับคำขอบคุณว่าเบนต้องตอบรับคำขอบคุณว่าในข้อ3
Thank you.
A sorry
ยินดีใช่ไหมครับ
B alright C kind D welcome
ยินดี ตอบดี
ตอบข้
ดี ดี
ดี
อ D dog ค่ะ D dog แปลว่ายินดีครับ ยินดีค่ะเหมือนคราวที่แล้วที่ครูสอนไปนะ
ถูกสามข้อแล้ว
เฮ้ย
ถูกต้องทั้งหมดไหมจ๊ะ3ข้อ
ถูกหมดครับ
ถูก
ข้อที่สอง C A
เยอะแยะเลยจด ทันหรือเปล่าอันนี้
A
ค่อยๆจดไปนะ
อะไรมันรวม คุณ
ค่อยๆจดไปนะข้อ 4เริ่มเยอะแล้วหนูดูใน
เห็นอะไรมันรวมกัน
ถ้าเป็นตัวหนังถ้าครูเขียนตัวหนังสือสีแดง แล้วก็เป็นก้อนเมฆสีดำอันเนี้ยคือเป็นข้อควรจำนะคะ ถ้าหนูจดให้หนูจดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปจดอย่างอื่นที่ครูเคยให้หนูท่อง ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าเวลาติวข้อสอบ ให้หนูท่องว่า ถามอะไรก็ตอบอย่างนั้น ตอบอะไรก็ถามอย่างนั้น โยโย่จำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำได้
อ่ะจำได้ไหมเอาใหม่ อันนี้นะ
ผมจำได้แค่ว่าคำถามนี้มัน คุณเห็นอะไรบนดวงจันทร์อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เอาเทคนิคการทำข้อสอบก่อนครูให้ท่องว่านะ นี่ตรงนี้นะ ถามอะไรก็ตอบอย่างนั้น ตอบอะไรก็ถามอย่างนั้น
ตอบเลย
โยโยแบบนี้ อ่ะท่องพร้อมกันนะ ท่องพร้อมกันหนึ่งสองเริ่ม ถามอะไรก็อ่ะทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
ถามอะไรก็ตอบอย่าง
อะไรก็ตอบอย่าง
ก็ตอบอย่าง
นั้น
นั้นตอบอะไรก็ถาม
นั้นตอบอะไรก็ถามอย่างนั้น
ใจก็ถาม
โยโยอ่ะ
ถามอย่างนั้น
นั้น
ใช่งั้นเรามาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่
ต้องมีโยโย่ด้วยเหรอครับ
เบตตี้กับแอนนาคุยกัน เบตตี้บอกว่า what do you แล้วก็จุดจุดจุด in the sky ใช่ไหมนี่คือคำถาม แต่คำตอบของแอนนา
คุณเห็น
แอนนาบอกว่า I see the moon
คุณอะไรบนท้องฟ้า
ใช่ คุณเห็นอะไรบนท้องฟ้าไหมเห็นอะไรบนท้องฟ้า แอนนาก็เลยตอบไปว่าฉันเห็น
ดาว
ไม่เห็น
ดวง จันทร์ไม่เห็น
จันทร์อ๋อต้องตอบ A เพราะ A เป็นเห็น
ตอบข้อไหน
C ใช่ไหม
เอ
A A
ใช่ ถามอะไรก็ตอบแบบนั้น
ตอบอย่าง
ตอบ C ก็ต้องถาม
C
C ฉะนั้นข้อ
เอ
4 ตอบ A นะคะ เธอเห็นอะไร
C
ฉันเห็นดวงจันทร์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ถามว่าเธอ
ถูก
อาจารย์
ได้ยินอะไรบนท้องฟ้าแล้วฉันได้ยินดวงจันทร์มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
สี่ข้อแล้ว
ท้องฟ้ามีดวงหัวใจ
เอาถามอะไรก็ตอบแบบนั้นพร้อมกันหนึ่งสองเริ่ม
กินคุกกี้อะไร
ถามอะไรก็ตอบอย่างนั้น ตอบอะไรก็ถามอย่างนั้น
อะไรก็ตอบอย่างนั้นตอบอะไรก็ถามอย่างนั้น
โย โยโย
น้อง
โยโยด้วย
อะไร
ต่อไปข้อห้า ข้อห้านะคะ
กินข้าวแล้วมันโอ้
มาร์คกับแฮร์รี่
my god
มาร์คถามว่าอย่างไร แฮร์รี่ตอบไปว่า I have got 32 teeth teeth แปลว่า
ฉันมีฟัน
หนึ่งสอง
ฟัน
ที่ 32
สาม
teeth คือ
ซี่ใช่ไหมครับ
teeth คือฟันหลายซี่นะ
เนี่ยไม่มี
แต่ถ้า tooth คือฟันซี่เดียว
อายุ 32
ฉันมีฟันอยู่32 ซี่
กูไปข้อหนึ่งแล้วเนี่ย
ผมว่าตอบ B ครับผมว่าตอบ B
แสดงว่าคำถามก็ต้องถามว่าเธอมีฟันอยู่กี่ซี่ถูกไหม
have อะไรนะ ใช
มันก็ต้อง
แล้วเรา
่
สอดคล้องกันถามอะไรก็ต้องตอบแบบนั้นในเมื่อเขาให้คำตอบมาเกี่ยวกับฟัน
จะรู้ได้ไง
นี่ไงเนี่ยมี GOT อยู่เนี่ย
คำถามก็ต้องถามเกี่ยวกับ
GOT ข้างหลังอ่ะมันมีเหมือนกัน
ใช่คำถามก็ต้องถามเกี่ยวกับฟัน ฉันข้อ5ตอบข้อ
ไปหรอปี
B B B B
B boy ถูกต้องจ้า
ไม่ถูกหมดเลยอ่ะโอ๊ย
ถูกหมดเลยอ่ะ
อันนี้ครูเฉลย
เลิศมากเลยอ่ะ ข้อ5ตอบ B boy นะคะ ใครยังไม่ตอบก็ตอบลงไป
เฮ้ยอันนี้ผมแปลเองผมแปลเองไอ้เนี่ย
ใครจ
ผมจำได้ผมจำได้
ดอันไหนได้ทันก็จดเนาะ จดอันไหนได้ทันก็จดนะคะ
ไว้ถูกหมดเลยเพราะใช้
ได้จดบ้างไหมเนี่ย
Google
จดบ้างไหม จดทันไหม
ไม่เจอเพราะ
ต่อไป
ข้อหนึ่ง
ไม่ทันค่ะ
หนึ่งสองสามหนูจดไม่ทันค่ะครู
หา
ค่อยๆจดไปครูไปเร็วเกินไป
หนูเจอไม่ทันสักข้อเลยค่ะ
ต่อไปข้ อที่
หก
หก
อ่ะ เดี๋ยวครูพาท่องอันนี้ก่อน อันที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ
Happy
How do you do
birthday to you.
How do you do เจอกันครั้งแรกแปลว่าสวัสดี
หนูมักจะ หนูเจอในข้อสอบ ใช่ หนูเจอในข้อสอบแน่นอนประโยคนี้ How do you do นะคะ อันนี้ครูให้ท่องว่า How do you do เจอกันครั้งแรกแปลว่าสวัสดี
ไปอ่ะ
สมมุติหนูไปเจอเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียน หนูทักทายเขา How do you do ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเลย เราต้องทักทาย How do you do ไปก่อน ครั้งแรกเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีกันก่อน แต่พอครั้งต่อไปปุ๊บ
ฮัลโหล ไม่ได
เจอเพื่อนให้ม่แล้วรู้จักกันแล้ว ครั้งต่อไปเราถาม How do you do อีก มันจะแปลว่าเธอสบายดีหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นอันนี้ท่องว่า
ว้า
How do you do เจอกันครั้งแรกแปลว่าสวัสดี เจอกันอีกทีเธอสบายดีไหม
ไหม
ไหน
ใช่ เธอสบายดีไหมนะคะ
ผมไม่สบายครับตอนนี้ป่วย
สบายดี
ค่ะ
โอเคค่ะ ไปต่อจ้ะ
มาแล้วไปทำอะไร
ข้อที่6นะคะ ข้อที่6ขยายหน่อยไหม หนูเห็นชัดไหมลูก ข้อที่ 6 จากเมื่อวันอังคาร
เคนเหรอ เคน
ย้อนกลับไปนะนึก นั่งยานก่อน เมื่อวันอังคารที่ครูสอนเกี่ยวกับ
อ้าว โดราเอมอนเมื่อไหร่เนี่ย
school day จำได้ไหมอ่ะ เกี่ยวกับวิชาแล้วก็การบอกเวลาใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เมื่อวันอังคารก่อนหน้านั้นอีก การชื่อวิชากับการบอกเวลา ทีนี้ข้อสอบข้อที่6มันจะเกี่ยวกับชื่อวิชาด้วย อันนี้ครูมาทบทวนให้หนูดูตัวหนังสือสีแดงก้อนเมฆสีดำตรงนี้ English คือวิชาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษ Art
อาร์ตศิลปะ
ศิลปะ
ศิลปะ
Math
Math คณิต
คณิต
คณิตศาสตร์ ไทย
ไท
ก็ภาษาไทยเนาะ Social
ย ภาษาไทย โซเชียล
study วิชา
สังคม
สังคม PE คือ
สังคม
PE พละ
วิชา พละศึกษา
พละ
Science ก็คือวิชา
โอ้ยตั้งใจแย่ง
Science วิทยาศาสตร์
วิทย์
วิทย์นั่นแหละ
Science คือวิชาวิทยาศาสตร์ ทีนี้โจทย์ข้อ 6 ถามว่า Ken doesn't like to study โหเชื่อว่าเด็กหลายคน
เคนไม่ชอบเรียนหนังสือใช่ไหมครับ
เป็นเคน เคนไม่ชอบเรียน ทำไมถึงไม่ชอบเรียน He likes to play outside ชอบออกไปเล่นข้างนอก
เพลงชอบปฏิบัติ
ชอบออกไปเล่นมาโรงเรียนก็อยากจะออกไปเล่นข้างนอกห้อง ไม่ชอบเรียนในห้อง
อ๋อ PE เนี่ย
โอ
His favorite subject is
้ P E P E E อ่ะ
วิชาที่เคนชื่นชอบคือวิชาอะไร
C
อะไร
ตอบ C ครับตอบ
วิชาอะไรที่ต้องออกไปเรียนนอกห้อง
C
ข้อ 6 ตอบ
พละ
ละ
พละศึกษาตอบข้อ C PE จ้า
ซี
ข้อ 6 ตอบพละศึกษา PE ข้อ C นะคะ A Math คณิตศาสตร์ B English ก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ D Dog Science วิทย์ ต่อไปข้อที่ 7
โอ้ดีดอก
D Dog นี้ข้อ 6 ตอบ C นะคะ ต่อไปข้อที่ 7
จ้า
Do you have science on Tuesday? Do you have science
ดีดอก
on Tuesday? ถามอะไรก็ตอบแบบนั้น
ไอ้
ตอบอะไรก็ถามแบบนั้น
คุณมี วิทยาศาสตร์วันอังคารหรือไม่ใช่ไหมครับ
ใช่ วันอังคารมีเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ขึ้นต้นด้วย do ขึ้นต้นด้วย do คำตอบมันก็ต้องสอดคล้องกัน ถ้าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย do หรือกริยาช่วยต่างๆ คำตอบจะเป็น yes กับ no นะจ๊ะ คำตอบจะเป็น yes กับ no ซึ่ง ตัวหนังสือสีแดงก้อนเมฆสีดำตรงนี้บอกว่า
Yes no
ถ้าคำตอบเป็น yes ถามอะไรก็ตามแล้วตอบว่าใช่
เงียบเลยเป็นของกู
จะต้องเขียน
เป็นอะไรเลย
ประธานตามมา แล้วก็ตามด้วยกริยาช่วย กริยาช่วยมีอะไรบ้าง กริยาช่วยมี verb to be, verb to do, verb to have.
นี่ อะไรอ่ะ
Verb to be มี is, am, are.
เออ
Verb to do มี
อ้าว
do กับ does มี did. Verb to have มี have, has, had
กินอะไร
แล้วก็กริยาช่วยอื่นๆ เช่น can, may, could, should ใช่ไหม ถ้าขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยเหล่านี้
ค่ะ
ให้ตอบเป็น yes กับ no
No.
ฉะนั้นข้อที่ 7 มันขึ้นต้นด้วย do คำตอบจะต้องเป็นใช่กับไม่ใช่ เธอมีเรียนวิทยาศาสตร์ไหมวันอังคาร เราจะตอบว่าฉันชอบวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ตอบไม่ได้อันข้อ C ก็ตอบไม่ได้นะคะ ข้อ D dog ก็ตอบไม่ได้คำตอบต้องเป็น yes กับ no ทีนี้เรามาดูคำถาม you
ข้อบีค่ะ
ถาม you เวลาเราตอบเราตอบอะไร
I
I คุณมีเรียนวิทยาศาสตร์ไหมวันอังคารนี้ อ๋อ ฉันมี อ๋อ ฉันไม่มีนะคะ ถาม you ตอบ I ฉะนั้น A เขาบอกว่า no I don't ไม่ ฉันไม่มี แต่ข้อ B บอกว่า yes you do ตอบ you ได้ไหม
อ๋ออันหนึ่งนะข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ถาม you ตอบ you ได้ไหมคะ ถาม you ตอบ
ข้อ
ข้อหนึ่ง
you
หนึ่ง
ค่ะตอบเอ
ไม่ได้ถาม you ตอบ
ถูกค่ะ
I ฉะนั้นข้อ 7 ตอบข้อ
ไว้ ถูก
ข้อ 7 ตอบข้อไหนจ๊ะ
ไว้จุดถูกค่ะ
ข้อเอค่ะ
ข้อ A ถูกต้องจ้า
ข้อเอ
ข้อ 7 ตอบ A ค่ะ อ่ะ ทันไหมเอ่ย
หนูถูกค่ะ หนูถูก
เดี๋ยวถ้า ไม่ทันเดี๋ยวครูส่งไฟล์นี้ลงไปในกลุ่มให้นะ เดี๋ยวส่งไฟล์เฉลยข้อสอบนี้ลงไปในกลุ่มให้นะคะ
ข้อแปด
เดี๋ยวค่อยไปจดเพิ่มเติมตรงนั้น อ่ะ ต่อไปข้อ8ค่ะ อลัน
ไออันแรก
อลัน doesn't doesn't ก็มาจาก
เนี่ยไอ ALAN เนี่ยไม่รู้แต่ว่า
does not ใช่ไหมเขียนไปแล้วข้อเมื่อกี้ <clears throat> อลัน doesn't อลันไม่อะไร her
ทำการบ้าน
homework
ไม่การบ้าน
her homework เออ
ต้องตอบว่า
ไม่ได้ทำการบ้าน
ดู D O
do do
อู
do เป็นกริยาแท้แปลว่าทำเห็นในก้อนเมฆสีดำไหมอ่ะ
ท
do เป็นกริยาช่วยก็ได้ เป็นกริยาแท้ก็ได้ do ถ้าเป็นกริยาแท้แปลว่าทำอลันไม่ได้ทำการบ้านของเธอเลยอ่ะฉะนั้นข้อที่8ตอบข้อไหนจ๊ะ
ำ D D ข้อสี่ D
ข้อ 8ตอบข้อ D dog นะคะ
เย
do แปลว่าทำไม่ได้ทำการบ้าน
้
do her homework do my homework do homework เฉยๆก็ได้เนาะข้อ 8ผ่านนะคะ
ว้าว ตายเลย
เปิดหน้าต่อไปจ้า ข้อ9
เก้าจ้า
ข้อ9เอสมาชิกเราเหลือกี่คนอยู่ตอนนี้ ว้าว 22 คนแล้วนะคะอ่ะตอนนี้
โอ้
ครูเฉลยข้อสอบอยู่ในใบงานนะคะ
โอ้ Amazing
ใครมาทีหลังหนูเอาใบงานมาดูนะครูถึงข้อ 9 แล้วนะคะอ่ะต่อไป A กับ B คุยกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบทสนทนา A บอกว่า
สวัสดีครับผมพี่น้อง
what ครูวงกลมสีม่วงตรงคำว่า what เดี๋ยวครูลงรายละเอียดนิดนึง
ลิซ่ามีอะไรในเช้าวันศุกร์ใช่ไหมครับ
อ่ะ อะไรนะลูกลิซ่า อะไรนะ ตั้งใจว่ายังไงนะ
ไอ LISA เนี่ยใช่ไหมลิซ่าหรือว่าอะไร
ลิซ่าลูกลิซ่า
ก็ใช่แหละ
ลิซ่า
ลิซ่าแบ็คพิง
มีใช่ <laughs> ลิซ่าแบ็
ค์อ่ะลิซ่าแบ็คพิงค์อ่ะ
อะไรในเช้าวันศุกร์
คพิง ลิซ่ามีเรียนไหมในเช้าวันศุกร์ลิซ่ามีเรียนอะไรในเช้าวันศุกร์ลิซ่าเรียน
ใช่ไหมครับ
เออ
อะไร ในวันศุกร์ตอนเช้าแบบนี้ก็ได้แปลแบบนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวตั้งสติฟังนิดนึง วงกลมสีม่วงที่ครูวงกลมคือคำว่า
ตั้งสติมีสัมมาคารวะ
what what แน่นอนอยู่แล้วหนูรู้ว่าแปลว่า
อะไร
แปลว่าอะไร
อะไรแปลว่าอะไรล่ะครับ
ขยายความ what มันอยู่
ก็แบบ
มันเป็นคำถามที่เป็น WH question มาดูในก้อนเมฆสีดำอ่ะ WH question ถ้าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย
โอ้ มุมมอง โอ้ โอ้
WH question ได้แก่ what แล้วใช่ไหม what where when
วาย
why
วาย
who
โอ้ไอหยกชอบ
whose how อีกหนึ่งครั้งนะคะ what where when why who whose how ถ้าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย
วาย
WH question เหล่านี้คำตอบจะเป็นคำอธิบาย คำตอบจะเป็นคำอธิบายคือไม่ใช่ตอบว่า yes กับ no โอเคไหมต้องเป็นคำอธิบาย
No.
ฉะนั้น
ผมว่า B กับ C อ่ะมีโอกาสเอ้ย
จากข้อ
B กับ C มีโอกาส
จากเทคนิคในการทำข้อสอบข้อนี้เราจะตัด choice ข้อที่ตอบ yes กับ no ออกไปก่อน เพราะถ้าเราถามว่าอะไรเราจะตอบใช่กับไม่ใช่ได้ไหมเออเธอชอบเรียนวิชาอะไรใช่
ไม่ได้
ฉันชอบเรียนคณิต อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะอ่ะเราตัด A กับ B ออกไปก่อน ตอนนี้เหลือ B กับ C โหเน้นที่ชื่อลิซ่า ตาม common sense ของเรา sense ของเราว่าลิซ่านี่ต้องเป็นชื่อผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญ
ผู้หญิ
ิ ง
อ่ะใช่ลิซ่าเป็นผู้
ง
ค่ะ
หญิง ฉะนั้นเวลาเราตอบเราจะต้องตอบว่า he หรือ
ผู้ชายน้ำแข็งเธอ
she
ชี
เช
อ่ะเราต้องตอบ she เพราะลิซ่าเป็นผู้หญิง ฉะนั้นข้อนี้เราสามารถตอบได้เลยว่าข้อเฉลยข้อ
บี
B boy ถูก
บีค่ะ
อี
ต้อง
อุ้ยฉันถูกอุ้ย ฉัน
She has
ยกเล่น
ถูก
math and PE นะคะลิซ่าเป็นผู้หญิง
น้อง
ตอนเช้าวันศุกร์ลิซ่าเรียนอะไร ก็ตอบไปว่าหลอนเรียนคณิตและ PE คือวิชาอะไรนะเมื่อกี้
พละ
พละศึกษาจ้าฉะนั้นข้อ
พระ
9 ตอบ B boy นะคะ จดทันไหมเอ่ย
จ้า
ต่อไปข้อ 10 ทีมกับเท็ดทีมกับเท็ด Where do you have PE? เธอมีเรียน PE Where where จำได้ไหมคำนี้ Where แปลว่า
แวร์แปลว่าอะไรอ่ะเอ้ยทำเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
ว่าอะไรวะ
ไม่ใช่
ที่ไหน
ที่ไหน where แปลว่าที่ไหน เนี่ย นี่เธอมีเรียนพละที่ไหนเหรอ โดยปกติแล้วเวลาเราเรียนพละเราจะไปเรียนที่ไหนคะ ถ้าโรงเรียนเราเราก็เรียนที่
ที่หลังคาโค้ง
สนามที่หลังคาโค้ง
หลังคา
สนาม
ใช่ไหม
โค้ง
ใช่ แต่ถ้าโรงเรียนไหนที่เขามีอะไรคะ
โรงยิม
ห้องปฏิบัติการ
ลงยิม
ห้องแบบออกกำลังกายยิ้มยิ้ม
โรงยิม เราต้องไปเรียนพละที่โรงยิม ใช่ไหม ข้อ A
อ๋อตอบซีตอบซีตอบซี
ข้อ A library คือห้องสมุด ข้อ A library คือห้องสมุดข้อ
ตอบ ซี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 
B lab คือห้องปฏิบัติการ
แบบ
lab คือห้องปฏิบัติการ ข้อ C gym ก็คือโรงยิมนะข้อ D dog classroom คือห้องเรียนปกติของเราเลย ฉะนั้นถ้าเราจะไปเรียน PE เราต้องไปเรียนที่
โรงยิมไอซี
ยิม
In the gym in the gym นะคะ
ต้องยิมครับ
gym ก็คือโรงยิมนะคะ ตอบข้อ C นั่นเอง
เย่
ถ้าเกิด lab ถ้าเขาบอกว่า science lab คือห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์แบบนี้นะ แต่ถ้า lab เฉยๆก็คือห้องปฏิบัติการ บางทีห้องปฏิบัติการแบบ อังกฤษก็มีก็คือ sound lab อย่างเงี้ย ห้องปฏิบัติการของวิชาภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าหนูขึ้นไปมัธยมก็อาจจะต้องมีห้องเหล่านี้เพิ่มเข้ามานะคะต่อไปข้อที่ 11เบนกับบิว เบนจะต้องถามว่ายังไง เพราะ choice มันเป็น question mark หมดเลยแสดงว่าเป็นคำถามนะคะ แล้วบิว
Go to
ตอบว่า I go to school by car
I go to the school by car ต้องถามว่าคุณไปโรงเรียนยังไง
ถูกต้องตั้งใจ
ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบิวอะตอบว่าฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ คือฉันนั่งรถยนต์ไปโรงเรียน แสดงว่าคำถามเธอ คือเธอไปโรงเรียนยังไงเหรอ มันก็จะมีปั่นจักรยานไปเดินไป
อ๋อตอบ B ครับ
ใช่ไหมนั่งรถเมล์ไป อย่างนี้ใช่ไหม
How do you to How do
ถามอะไร ก็ตอบแบบนั้น
you go to school
ตอบอะไรก็ถามแบบนั้น
ตอบอย่างนั้น ก็ถามอย่างนั้น
โย โย อ่ะเขาตอบ go to school คำถามก็ต้องถามว่า
คุณไปโรงเรียนยังไง
how do you go to school ใช่แล้วข้อ
ใช่ไหม
11 ตอบ D dog
You go to
ข้อ 11 ตอบ D dog เขาตอบว่า
เย้ ถูก
I go to school เวลาถามก็how do you go to school ใช่
By car
มันก็ต้องสอดคล้องกันระหว่างคำถามกับคำตอบนะคะ ข้อสอบบทสนทนาต้องดูว่าเขาคุยเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ถามเธออายุเท่าไหร่อ๋อ
อารมณ์อารมณ์
ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ แบบนี้ก็คุยกันคนละเรื่องใช่ไหมอ่ะ ต่อไปข้อที่12ค่ะ ทันไหมเอ่ย อ่ะ11ดูก่อน อ่ะ12อารัน มาอีกแล้วอารันกับแดน
Do you have class at 10 o'clock?
อารันกับแดนอารันบอกว่า Do you have class at 10 o'clock? 10 o'clock
คุณมีเรียนตอน10 โมงไหมใช่ไหมครับ
คุณมีเรียนตอน10โมงไหมผูวงกลมสีม่วงที่คำว่า do
เขาตากผ้าแต่หนู จ่ายเขาแล้ว
ผูวงกลมสีม่วงที่คำว่า do แสดงว่าขอเน้นก่อนว่า do เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้พูดต่อเนื่องจาก WH question นะ
ทำ
อ่ะ
ดูแปลว่าทำใช่ไหม
เนี่ยเขามีอยู่สองแบบคือ WH question what where when why who whom whose ใช่ไหมถ้าคำถามถามแบบนั้นคำถามถามแบบ แต่คำถามอีกประเภทหนึ่งคือเขาเรียกว่า
คำถาม
yes no question yes no question คือคำถามที่ต้องการคำตอบว่าใช่กับไม่ใช่
ไม่
ใช่ไหมคะคำถามเหล่านั้นจะขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยกริยาช่วยนะคะ ตัวหนังสือสีส้ม นี้นะ ที่ดินสอขู่ชี้อยู่ได้แก่ do does did อันนี้คือกริยาช่วย verb to do is am are กริยาช่วย verb to be have has had กริยาช่วย verb to have แล้วก็มีอื่นๆอีก can could should may ถ้าขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยเหล่า
Have แปลว่ามี
นี้ให้หนูสังเกตเลย ใช่ have เป็นกริยาแท้แปลว่ามีหรือแปลว่ากินรับประทานนะคะเดี๋ยวค่อยไปดู ข้อต่อไปนะ
Yes I do
ดูอันนี้ก่อน
ใช่ฉันทำ Yes I have ใช่ฉันมี
ถ้าขึ้นต้นด้วย กริยาช่วยเหล่านี้
ฟรี
คำตอบจะเป็นใช่กับไม่ใช่นะคำตอบจะเป็น yes กับ
ไม่ใช่
no ฉะนั้นเรามาดูว่า 10 โมงเนี่ยมีเรียนหรือเปล่า มีเรียนใช่ไหม ฉะนั้นแดนต้องตอบว่าใช่หรือไม่ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมฉะนั้นข้อนี้ขอตัด
ไม่ใช่
choice ข้อไหนออกไปก่อน ตัด choice ข้อ
ตัดข้อ D D dog D dog D dog
ตัด choice ข้อ D dog ไปก่อน ทีนี้เมื่อกี้จำได้ไหมที่ครูค้างไว้ตรงนี้ตรงที่เป็นก้อนเมฆสีดำเนี่ย เห็นไหม yes กับ no
Do แปลว่า
ถ้าเวลาเราตอบ yes กับ
กริยาแท้แปลว่าทำ
no เราต้องตามด้วยประธานและกริยาช่วยถูกไหมตามด้วยประธานและกริยาช่วย อันนี้เขาถาม you ถาม you เราก็ต้องตอบ ถาม you ตอบ I อ่ะ
I
อันนี้เขาถาม you นะ
ใช่
I
คะ เราก็ตอบ I ทีนี้ choice มันเป็น I หมดเลย ทีนี้เรามาดูว่าคำถามเขาถาม do เห็นไหม
Yes
โอ้วงกลมสีม่วงเนี่ยเขาถาม do คำถามเขาถาม
ไม่ ทำ
do
No I have
หนูจะตอบ have ได้ไหมคะ เนี่ย ถาม do ตอบ have ได้ไหมถาม do ตอบ have ได้ไหม หรือตอบอะไร ถามอะไรก็ตอบแบบนั้น
ก็ตอบอย่างนั้น
ถาม do เราก็ต้องตอบ
ดู
ถาม do ตอบ do
ใช่
ถามอะไรก็ตอบแบบนั้น ตอบอะไรก็ถามแบบนั้น ให้มันสอดคล้องกับคำถามนะคะ
ข้อ
อ่ะฉะนั้นข้อที่
A
12 ตอบข้อ A
ยัง
12 ตอบ A นะคะ
โอ้ข้อนี้พี่ดา
ก็สิถ้าเปิดมาแล้วอ่ะ
ก็
อ้าวก็ถ้าสมมุติว่าหนูตอบ C ใช่ไหม ถ้าหนูตอบ C yes I have
ค่ะ
หนูก็สามารถตอบ B ได้
ก็เดี๋ยว
เพราะว่ามันเป็น no I haven't ถ้าหนูใช้ have แสดงว่าหนูตอบได้ทั้ง B และ C ถูกไหมฉะนั้นเราก็ไปตอบที่ข้อ A yes I do และอีกเหตุผลหนึ่งคือ ถาม do ก็ต้องตอบ do
เปลี่ยนเปิดกล้องเหรอ
ค่ะ
ดู
เฮ้ย
ใช่
นั่นต้อง กินก่อนน้องก่อนนะ กินก่อน
ไปต่อข้อที่ 13 นะจ๊ะ ในก้อนเมฆสีดำข้อที่
ตั้งใจ
13 จำได้ไหม present simple tense บอกว่าหนูน่าจะลืมแล้วไม่เป็นไรเราก็ทบทวนนะคะ present simple tense นะคะ เป็น tense ที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกๆวัน เป็นกิจวัตรประจำวันจะอยู่ใน tense present simple tense โครงสร้างประโยคเราเขียนเป็น subject ตามด้วย v1 subject คือประธาน v นี่ก็คือ verb เป็นกริยาใช่ไหม subject ตามด้วยกริยาช่องที่1อ่ะข้อควรจำของเราคือถ้าอยู่ใน tense นี้ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะต้องเติม s หรือ Es แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ ประธานพหูพจน์คือมีหลายคน ไม่ว่าจะเป็น we เป็น they เป็น you and me อย่างเงี้ยกริยาเราไม่ต้องเติม s กับ es นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูข้อที่13 we we แปลว่าอะไรคะ we แปลว่า
วีแปลว่า
มีหลายคนนะ we แปลว่า เธอกับฉันเรียกว่า we แปลว่า
วี
we แปลว่า
เจอกับฉัน
เธอกับฉัน เพื่อนๆและฉัน จุดๆๆไปโรงเรียน เธอกับฉัน
เดียวกัน
เรียกว่า we แปลว่าอะไรคะ
วีเหรอเป็นยังไง
we แปลว่าพวก
เรา
พวกเราถูกต้อง we แปลว่าเรานะคะจดได้ไหมอ่ะ เนี่ย we แปลว่าเรานะคะ เราจุดๆๆไปโรงเรียนทุกๆวัน ทีนี้ใน choice มันเป็นไปหมดเลย go went gone แปลว่าไป ถูกไหมคะกริยาสามช่อง go went gone go went gone แปลว่าไป ทีเนี้ยตามโครงสร้างเนี่ยเขาใช้กริยาช่องที่หนึ่ง ฉะนั้นเราต้องไปดูว่ากริยาช่องที่หนึ่งมันมี choice ข้อใดบ้าง ข้อ C จะถูกตัดทิ้งไปก่อน เพราะว่าข้อ C เป็นกริยาช่องที่สองถูกไหมฉะนั้นข้อ C จะต้องถูกตัดออกไปก่อน เหลือ A B แล้วก็ D dog ทีนี้ครูบอกว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาเติม s แต่ประธานของเรามันเป็น we ซึ่งแปลว่าเราเนี่ยมันเป็นพหูพจน์มันมีหลายคน ฉะนั้นกริยาของเราไม่ต้องเติม es หรือ s นะคะ ฉะนั้นเราจะตัดข้อ B ออกไปก่อน เพราะว่า go มันเติม es นะอ่ะแล้วเราก็จะเหลือ going กับ go เฉยๆ ถ้าเราใช้เป็น going
Go ครับ go เพราะว่ามันเนี่ยครู
ถ้าเราใช้เป็น going
ในข้อ11นะครูมันมีนี่อยู่
ใช่ไหมใช่ไหมเออ มันมีข้อ 11อยู่
ข้อ 11มันบอกอยู่อะ
พูดไปแล้วใช่ไหมพูดไปแล้วในข้อ 11เออ ฉะนั้นข้อที่ 13เนี่ย ถ้าเกิดหนูตอบ A หนูจะต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้าด้วยนะ เช่น I am going, she is going, we are going มันจะต้องมี verb to be นำหน้ากริยาที่เติม ing
ของขวัญลานะครับ มีลา มีม้า
ซึ่งข้อที่ 13 มันไม่มี verb to be นั้นข้อที่ 13 เราตอบได้เลยว่าข้อ D dog
ดีด็อก
นะคะ ใช่ D dog ตอบ go เฉยๆ ไม่ต้องเติมอะไร ตอบ go เฉยๆไม่ต้องเติมอะไร
เจแปนก็ต้องเจแปนนิส
อ่ะ ข้อที่ 13 จดทันไหม
ทันครับ
ทันครับ
ทัน
ตอนนี้จะหลับแล้วครับ
อ่ะต่อไปข้อที่
ไม่ต่างกัน
14